โอ้อันแรกก็เกลือแล้วครับ เอาละครับ ล่าสุดนะครับที่ผมลงคลิปไป ก็จะมีการสอนลงคอมโบแบบใหม่นะครับ เพื่อที่จะเอาเหรียญเอลิทนะครับ เพื่อจะเอามาเปิดกระเป๋าหลังแบบใหม่ ก็จะมาตรงที่นี้ครับ ซื้อนะครับแล้วก็อันนี้ครับอันสุดท้ายครับ กล่องสุ่มหลังเทพนะครับของ Last Chaos GG ครับ ผมจะซื้อมา10อันเพราะว่าผมมีอยู่มีเหรียญเปิดได้10ครั้งนะครับ เนาะ หนึ่งครั้งจะใช้เหรียญ 1,500 เหรียญนะครับในการเปิด1ครั้งนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาลองดูว่าผมจะเปิด10ครั้งเนี่ย จะได้หลังเทพกี่อันแล้วก็จะเกลือกี่อันนะครับลองเปิดดูนะครับ1 2โอ้อันแรกก็เกลือแล้วครับปีกโดแล้ว เฮ้ยของโลกมาว่ะ ของโซมานะครับ ไหนดิฮิวโอ้ยฮิวกาครับฮิวกา ซอเทพมา ฮิวเทพมา โอ้โดกาครับ เฮ้ยไหนเทพ เมเทพ เฮ้ยโลกอุ้ย นี่ครับเป็นการเปิดที่คุ้มที่สุดนะครับในการเปิดมานะครับก็จะมีเอาง่ายนะครับว่าสรุปง่ายเลยว่าโลกจะแพงที่สุด แล้วก็ในนะครับ สรุปว่านะครับเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ โห ผมเปิดได้ของดีครับประมาณ3ครับ แต่อันนี้ก็ดีครับของเมดก็ดีของ ฮิวก็ดีครับ ก็จะมีโลก2ใน1แล้วก็ซอ2ครับ ส่วนฮิวก็จะกาก1ได้1โอเคครับก็ จบไปครับสำหรับการรีวิวในการ เปิดปีกหลังเนาะ ก็เน่าไป3 <laughs> ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับบ๊ายบายครับ